อืมวันนี้เราจะไปลุยเขาลูกเดิมนะครับ โอ้โห ดูคันนี้สุดยอด
ว่าไม่รอดอ่ะพี่
กับ บังลม
แม่งหัวทิ่มแบบนั้นอ่ะ เจอน้ำนี่ก็ไปกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ฮะมันมันมันหงายขึ้นได้นี่
เนี่ย
นี่โอ้โห
เอาดีกว่าไปไปรอบนอกใครไม่ล้มอ่ะซัดไปอ่ะใครไม่ล้มเนี่ยเกี่ยง
เนี่ยเนี่ยรอบเนี้ยรอบนอกเนี่ย
ว้าวเว็บบังลมแล้วครับ อย่ายังอย่ายัง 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 เออซูโม่แล้วซูโม่ อะไรนู้นเลยพี่ ไปจัดไป ยาวไป ดูซูเมอร์นะครับรถ automatic การขับขึ้นเขานะครับ <laughs> เออ โอเคครับ ซูเมอร์ซูเมอร์ นะครับโนวาก็มานะครับโนวาเวฟ ร้อยยี่สิบห้าโอ้โหสุดยอดตัวนี้แรงมาก
แต่ผมอยู่ข้างในไง
จุดชมวิวแรกนะครับจุดชมวิวเขาแก้ว โอ้ตัวแรง วันนี้เอาตัวแรงมาด้วยครับ นะฮะวันนี้เรามากันห้าลำ สายซ่อมขับไปซ่อมไป
ติดไหมเวลาจ้ำแล้วติดป่ะขึ้นไหม
นะฮะ
ขึ้นไหมเนี่ยมันใกล้
นี่ฮะ
สเกลแล้วเนี่ย
ตุ๊กตา ตุ๊กตาโนวาหลุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน็อตใส่ นี่เราปิดท้ายนะครับ ท้ายน้องๆนะครับ น้องๆอยากลุยนะครับเวฟบังลมซูเมอร์เอ็กซ์แล้วก็โนวานะครับ เข้าตรงไหนพี่อยู่ เข้าไปไปไป ปอเทืองนะครับ ปอเทือง ปอเทืองนี่ เอ่อ สรรพคุณของเขาหรือประโยชน์ของเขาคือ เป็นปุ๋ยนะครับพอดอกมันร่วงโรยแล้วเขาก็จะไถกบนะครับ ปลูกเป็นปุ๋ย นี่นะครับ นี่เรามาเช็คอินนะครับ ปอเทืองนะครับ อ๋อไปครับลงเนินครับ อันนี้ เราปิดท้ายครับ ออกขวาไปพี่ออกขวาไป ไปเลยไปเลย โอเค ทำไมนี่ก็ไปร่องนี้เลยนะ จัด จัดไปอะไรกันครับเนี่ยจัดไปอะไรกันครับเนี่ย นั่นแหละจัดไปเลย ค่อยๆตะลึดตะลึดตะลึดไปก่อนนะครับ ครับเว้ย บังลมหิวข้าวแล้วครับอันนี้จัดไป ช่างบิ๊กมอเตอร์นะครับ <laughs> ยูฮู อะไรกันเนี่ย เนี่ย <laughs> จัดไปครับจัดเออ มีมอเตอร์ส่งเข้าประกวดนะครับ ถึงแล้วครับน้ำตกกกหมาตาย อ่า นี่ครับคือนักท่องเที่ยวก็แวะเวียนกันมาเรื่อยๆครับน้ำตกกกหมาตาย ชิวๆครับ ขอบคุณครับ